คุณเอาคันนี้มาซ่อมเหรอคะ
ใช่ครับ ขับนิ่มมากเลยนะครับคันนี้ คุณชอบรถคันนี้เนี่ย คุณอยากจะลองเข้าไปนั่งตากแอร์ดูไหมครับ
นี่อาหนู อีไม่ใช่เจ้าของรถหรอกนะ อีเป็นแค่คนขับรถน่ะที่กำลังทำให้อีเข้าใจผิด คิดว่ารถนี้เป็นรถเรือเซอ้าวของแบรนด์เนมเนี่ยก็เอาไปเก็บไว้ท้ายรถไป มายืนซื่อบื้ออยู่ได้ เดี๋ยวปั๊บแหม
ฮัลโหลแก อ๋อ เออ ตอนนี้ฉันมาเอารถที่อู่อะเดี๋ยวไว้เสร็จแล้วจะไปหานะ โอเคจ้า โอเค เจอกันเจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อ มารับรถเหรอครับ
ค่ะ เอารถมาซ่อมไว้ คุณเอาคันนี้มาซ่อมเหรอคะ
ใช่ครับ ขับนิ่มมากเลยนะครับคันนี้ เครื่องแรง ผมเคยขับไปพัทยาใช้เวลาแค่ชั่วโมงนิดๆ ส่วนแอร์ด้านในเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยครับ เชื่อไหมครับ ผมเนี่ยเคยเข้าไปแล้วก็ผมก็เผลอหลับ โอ้โห เหมือนนอนอยู่ในเมืองหิมะเลยครับ <laughs> ส่วนล้อเนี่ยนะครับ ขับไปเนี่ยนิ่มมากเลยนะครับ ผมชอบรุ่นนี้มากเลยครับ
<laughs> ชอบเหมือนกันเลยค่ะ
ชอบเหมือนผมเลยเหรอครับ โอ้ยใจเราตรงกันเลยนะครับ ถ้าคุณชอบรุ่นนี้เนี่ยผมแนะนำให้ได้นะครับ สีดำเนี่ยเป็นสีมงคลด้วยนะครับ ปกติชอบสีอะไรครับ
ชอบสีดำค่ะ
เอ้ย ใจตรงกันเลยครับ
แล้วถืออะไรมาเยอะแยะล่ะคะ
<laughs> อ๋อ พวกสินค้าแบรนด์เนมอะครับ ก็เพิ่งเอาลงมาจากรถกะว่าจะย้ายฝั่งไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็มีพวกกระเป๋าเอ่อเสื้อผ้ากางเกงแล้วก็เครื่องดื่มอะครับ ปกติคุณชอบสินค้าแบรนด์เนมเหรอครับ
ก็ใช้ได้ค่ะ
อืม ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราไปช้อปปิ้งกันได้นะครับ หรือว่าจะไปร้านอาหารที่มีสไตล์ดื่มกาแฟกันสักหน่อย ถ้าคุณชอบ
ชอบค่ะ ไปได้
เออ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับ มีร้านเค้กอร่อยๆ ถ้าคุณไม่ติดใจอะไรว่างๆ ผมอยากจะชวนคุณไปนั่งกินเค้กด้วยกันนะครับ
ช่วงนี้ก็ว่างๆงานอยู่นะคะ
คุณชอบรถคันนี้เนี่ย คุณอยากจะลองเข้าไปนั่งตากแอร์ดูไหมครับ
ได้เหรอคะ
โห ถ้าคุณขึ้นไปบนรถเนี่ยถือว่าเป็นเกียรติมากเลยนะครับ
ค่ะ
งั้นเชิญในรถนะครับ
ค่ะ
อาน็อต ช่างเขาว่าไงบ้างเรียบร้อยดีใช่ไหม งั้นเดี๋ยวลือเอากุญแจรถให้อ้วเลย เดี๋ยววันนี้อ้วกลับเอง อ่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ลือก็มาทำงานตามปกติวันนี้ลือก็นั่งแท็กซี่กลับไปเลยนะ วันนี้อ้วจะไปสมาคมซะหน่อย อ่ะแล้วของแบรนด์เนมที่ให้เตรียมไว้จะไปแจกคงที่ในสมาคมเนี่ยเรียบร้อยดีนะ นี่ลือเป็นอะไรเนี่ยฮะ ถามอะไรก็ไม่พูด อ่า นี่ลือกำลังทำให้อีเข้าใจผิดคิดว่ารถนี้เป็นรถลือละสิ แม่มุกจีบหญิงตื้นๆแบบเนี้ย นี่อาหนู อีไม่ใช่เจ้าของรถหรอกนะ อีเป็นแค่คนขับรถน่ะ บ้านอีลำบากน่ะอ้วก็เลยรับอีมาทำงานให้มาขับรถให้อ้ว อ้าว ของแบรนด์เนมเนี่ยก็เอาไปเก็บไว้ท้ายรถไปมายืนซื่อบื้ออยู่ได้เดี๋ยวปั๊บ แหม อาคุณหนู นี่ก็จะมืดแล้วนะ ถ้าลืออยากสบายอ่ะ นั่งรถไปกับเฮียก็ได้นะ เดี๋ยวเฮียดูแลเอง
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะเฮีย
ก็แล้วแต่ลือนะลืออยากไปลำบากกับอีก็แล้วแต่ ไม่เปลี่ยนใจใช่ไหม
ค่ะ
ได้ งั้นเฮียไปละ อานัทพรุ่งนี้เวลาเดิมนะ
ครับ เอ่อ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ทำให้คุณเข้าใจผิด คิดว่านั่นคือรถของผมอะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ชีวิตผมก็แบบนี้แหละครับ ผมคงไม่มีวาสนา จะมีแฟนดีๆกับเขาหรอกครับ
โอ้ยคุณ ไม่ต้องคิดมาก ฉันไม่ได้ชอบคุณที่คุณมีรถหรือมีของแบรนด์เนมหรอกนะคะ
เออ นี่คุณไม่ได้มองผม ที่ผมมีรถ หรือที่ผมถือถุงสินค้าแบรนด์เนมเหรอครับ
เปล่าเลยค่ะ ฉันชอบคุณ เพราะว่าคุณน่ารักดี คุยสนุก แล้วก็ซื่อๆดีอะค่ะ
นี่คุณ ชอบผมที่ผมเป็นผมเหรอครับ
ค่ะ เป็นแฟนกับฉันไหมล่ะ
เป็นแฟนเหรอครับ เป็นครับ
<laughs> แล้วไม่มีรถกลับบ้านใช่ไหม
ครับ
ฉันเอารถมาซ่อม เดี๋ยวคงจะเสร็จแล้วแหละ กลับกับฉันไหมล่ะ เดี๋ยวฉันไปส่ง
จริงเหรอครับ
นั่นไง แล้วของฉันมาแล้วค่ะ
จักรยานที่ซ่อมไว้มาแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้รถของคุณเหรอครับ
ค่ะ นั่งได้ไหมล่ะ
โอ้โห สบายมากครับ <laughs> งั้นไปส่งผมที่บ้านได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ขึ้นเลย อ่ะ คุณสะพาย
โอ้ได้เลยครับ
ฉันจัดการเอง
ไหวไหมเนี่ย
ไหวสิ อ่ะ ขึ้นมา
โอเค ขออนุญาตนะครับ
เชิญค่ะ
โอ้โห
ไปแล้วนะ